หนึ่ง สอง โอ้โหครับตีไปครับผม สวยงามตามท้องเรื่องครับผมครับพี่ลี่ตีไม้เดียวกินเลยครับตีใกล้ๆต่างหากครับโอ้โหเปลี่ยนลอกครับ เปลี่ยนลอกมาใหม่ นี่ละนี่ละ มาแล้วมาแล้ว หมุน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  หมุนอีกหมุนอีกหมุนอีก เออโอ้ มันจะหนีไปไหนรอดโอ้โห สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ Manyou Fishing นะครับผม <laughs> วันนี้เราได้มาอยู่ที่บ่อตกปลา บึงจระเข้ Fishing Park นะครับผม วันนี้มาแมตช์แข่งบุฟเฟ่ปลาใหญ่นะครับผม แมตช์แข่งบุฟเฟ่ปลาสวายเหมือนกับที่เราเคยมารอบที่แล้วนะครับผม วันนี้คนน้อยมากๆเลยครับผมมีไม่ถึงประมาณ10คนเอ้ยไม่ถึงมีไม่ถึงประมาณ20คนถึงหรือเปล่า น่าจะประมาณ20คนนะครับผม วันนี้ก็ประมาณ7 โมงแล้วนะครับผมมาสายครับวันนี้ ก็มี มาตีกันแล้วครับเดี๋ยวผมประกอบอุปกรณ์ตกกันเลยครับรีบนะครับผม โอเคครับมาสายครับวันนี้ก็ ต้องรีบแล้วครับผมประกอบชุด สายเรียบร้อยแล้ว ตรงที่เคย ตก มันไม่ค่อยมีเป็นปลาเข้านะครับผม ครับภาพบึงจระเข้นะครับผม ใครที่อยาก มา เล่นบุฟเฟ่ปลานิลนะครับให้ดูฝั่งก่อนนะครับผม จะนั่งยังไงครับ จะตักปลายังไงยังไม่รู้เลย แต่ว่าพวกปลานิลนี่โอ้โหเต็มเลยครับผม จะนั่งยังไงก่อนนะครับผม เดินหาหมายก่อนนะครับตอนนี้ คนมันน้อยมากเลยครับผม นี่ผมเห็น ฝูงปลาขึ้นตรงนี้แล้วเดี๋ยว จะตีตรงนี้ เป็นท่อปล่อยน้ำอยู่ตรงโซน E ตรงต้นไม้นะครับผม เดี๋ยวตีตรงนี้ครับ โอเค กล้องนั้น หาจุด ที่ปลาขึ้นให้เจอก่อนครับ งั้นเราไม่ได้เลยนะครับผม คนมาน้อยมากเลยครับวันนี้โอ้โหไม่นึกว่า ไม่ได้จัดแบบบุฟเฟ่นะครับผมนึกว่ามาผิดวันนะครับ คนแทบไม่มีเลยนะครับผม ก็ ไล่หาตามหากันไปครับ ไม่รู้ว่าตีทุ่นจะกินหรือเปล่านะครับผม ตรงนี้จับจุดยากมากเพราะว่า คนมาน้อยแล้วก็ ไม่รู้ว่ามันยังไงนะครับแต่ขอตีทุ่นก่อนแล้วกัน ขิงครับ ดูกันครับจะกินหรือเปล่า ยากนะครับแบบนี้จริงๆน่าจะยากมากๆเลย การหาปลานะครับ ไม่รู้ว่าปลาจะอยู่จุดไหนเลยนะครับผม ได้แล้วนะครับผมแต้มแรกประมาณสัก 3-4 โลได้มั้งครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปชั่งดูนะครับผม เก็บกล้องหนีเก็บกล้องว่าจะย้ายหมายไปโซน E นะครับผม เก็บกล้องเสร็จแล้วเดินกลับมาหาคันเบ็ดนะครับผมกินเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวจะไป ลองไปชั่งดูนะครับผม ครับ ปลาตอนนี้อยู่ที่4 โล 4 โล 9นะครับผม ของเขา ต่ำสุด
6 โล 9ครับต่ำสุดอยู่ที่
อ๋อต่ำสุดอยู่ที่5 โล 4นะครับผม
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวหากันใหม่ครับผม เอากล้องไว้หน่อย
ทำไม
โบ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 
โมโม
โบโบรอดยากครับ
โมโม
ลากรอบ ที่ไหนได้เป็นโบโบนะครับ มันตักก็ได้มั้ง
เฮ้ยไม่เอาตักเถอะ
เดินมานี่เดินมาเดินมาเดินมา โอ้นั่นไหม โอ้อีใกล้ๆเนี่ย คุณเลือกเสียครับแค่นี้
พามา
บ้าไปแล้วครับ โอ้โห ผู้นำทาง แห่งแสงสว่างครับผม โอเคโอเคโอเคปลาอะไรอย่าว่าสวายสิ
บอกแล้ว
โอ้โหเปลี่ยนลอกครับ เปลี่ยนลอกมาใหม่ ตัวนี้เป็น บาแนกนะครับผม ก็เลยให้ คุณลี่เขาตีนะครับ ตีลงใกล้ๆครับนับถึงเท่าไหร่เมื่อกี้นับถึงเท่าไหร่
นับถึง61
นับถึง61ครับผมนับ1ถึง61ครับตอนแรกบอกจะนับถึง500ครับ61มันลากเลยครับผม อยู่ข้างหน้ายังไม่เชื่อเลยว่าปลาจะกินมันครับ ตัว
ปีกได้ไหม หรือว่าไม่ปีกกลัวมันขาดเหรอ
กลัวมันขาด นิดหน่อยนิดหน่อย
ถอยเอาแล้วกันเลย
สเต็ปถอยอีกนะ
เดี๋ยวถอยครับเพราะว่าดึงไม่ไหว ไม่ไปไหนหรอ
อยู่ข้างหน้านี่ล่ะนี่
อยู่ข้างหน้าอยู่แต่มันกับทีแลนด์หน่อยอีก
อ้าวมันก็สูมันแน่ล่ะเว้ย โอ้โห
โอ้
เป็นไปได้ยังไงครับ
พักก่อนมันยังไม่ไปไหนหรอก
อ้าวพักซะงั้น เป็นไปได้ยังไงครับผม
เต็มพอแล้ว
อุ้ ยังงงเลย
กูอยากอาย กูกลัวมันหลุดมากเลยตอนนี้
ไม่เป็นไรหรอก เอ้าสว่างจริงด้วยว่ะ โอ้โห ผู้นำทางแสงสว่าง
เต็มเขากลัวมันหลุด ดิ้นแรงว่ะ
ก็นั่นแหละก็ถึงให้เปิดเบรกไงเปิดเห็นไหม
ไปแรงไปได้ป่ะยังไงไปเอามา
นี่แหละ ถ้าไม่เปิดเบรกนะพอมันถึงเวลามันวิ่งออกอ่ะมันก็ กระชากเอ็นขาด
ถ้าพุงมารู้เลย
หมุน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 
มันใช้เวลานานไหมปกติอ่ะ
ประมาณนี้แหละมันกินใกล้ๆไง
ไม่เดี๋ยวเผื่อว่าเขากากแล้วแบบมันขึ้นยาก
โอ้ยอย่ามากากตอน ฮะ
เดี๋ยวรอประกาศใหม่อย่าเพิ่ง
ไม่ว่าปลานิลใหญ่อะไรวะ
ประกาศผิดมา
ปลานิลใหญ่ยังไงวะเหรียญปาน
เดี๋ยวจะเปลี่ยนมาอยู่อันดับที่หนึ่งอ่ะรอก่อน
เป็น
มันยังไม่ขึ้น
มาแล้ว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 ไปอีกแล้วครับโอ้โห
ไปแล้ว
พี่จิงลี่งัดสู้ตายเลยครับผม อ้าวพักซะงั้น
มันเหนื่อย
โอ้โหชื่อทีม
โอ้
นี่ละนี่ละ
โคตรหาวเลยสัตว์ ไปซะไปออกไป
มันจะหลุดอย่างนั้นนะทำอย่างนั้นมันจะหลุด
เดี๋ยวมันไม่ขึ้นมา
จะขึ้นมาอยู่ ปลามันก็ตัวใหญ่เนาะว่าแม่นปลาตะเพียนปลานิ่นนี่ตีอัดข้าวเดียวก็ขึ้น
ไหนแล้วมันอยู่ไหน
นี่ไงโอ้โห
แล้วก็
ว้าย หมื่น
ไหนวะ
อยู่ข้างในละอยู่ข้างในละ
มา
โอ้ยเกือบ เดี๋ยว
เหมือนวิ่งก่อนนะท่านนะ
มาแล้วมาแล้ว
เอง
หมุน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 
หมดแล้ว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 ไหน
หมุนอีกหมุนอีกหมุนอีก งัดขึ้นงัดขึ้น โอ้มันจะหนีไปไหนรอดโอ้โห สุดยอดไปเลยครับลูกพี่
นะ ไม่ขนาดนี้ว่าเขาไม่ถึงว่ะ
เอาถอยหลังถอยหลังไปเลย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 
ลอง
ต้องช่วย
ลอง
โอ้โห
เบาๆไปคุยกับเขา
ไม่ต้องอายหรอกโอ้โหผู้นำทางแสงสว่าง ครับผมนั่งครับ
ทำไมอ่ะ
โอ้สุดยอดมาเลยครับพี่จิงลี่ครับผมโอ้โห
ร้อนเร็วๆ
ดูครับคุณจิงลี่ครับตีไม้สองครับผมไม้แรกเขา ได้ครับเดี๋ยวนะไม้แรกได้ถือเดี๋ยวนะปล่อยนิ้วออกก่อน มันยาวไป อ่ะเอานิ้วเกี่ยวหมดกัด นิ้วเกี่ยวแล้วเปิด
เดี๋ยวสิทำเป็นอยู่
นี่ครับผม โอเคโอเคเอา
เดี๋ยวหมุนก่อน
หนึ่งสอง โอ้โหครับตีไปครับผม
ทำไม
สวยงามตามท้องเรื่องครับผมไม้แรกนับถึง60วิมันกินเลยนะครับผม ดูซิว่าไม้นี้มันสิกินอีกหรือเปล่าหรือเมื่อกี้มันฟุก ถ้ากินอีกแสดงว่าหมานครับ วางไว้ เอาเขาทำ
เจ็บทำนะ
โอเคครับเข่าห่มครับบัดนี้ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคุณลี่จะหมานหรือเปล่าครับผม เอาละครับ เอาละครับเมื่อกี้มีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กครับผม
เสียงลมปะวะ
ใช่แล้ววะเมื่อกี้เอ็นมันหย่อนจนสุดแล้วนะแล้วเขาก็เลย ว่าจะมาเปลี่ยนสายแล้วทีนี้มันก็ แก๊กแก๊กแก๊ก
ประกาศนะครับประกาศอันดับปลาใหญ่ในขณะนี้
กูตกใจหมดหามเลย
ลำดับที่1ทีมคอยเสียก
เว้ย
น้ำหนัก 7.40 หมายที่ 16 ครับ อันดับที่ 2ลุงน้อยแอร์โคราช
เก็บเลยก็ได้มั้ย หมุนเก็บดูเอาอันปิด
น้ำหนัก
ก่อน
6.96 หมายที่ 5 อันดับที่ 3 ทีมงานพัวบ้านงาน น้ำหนัก
มั่วบ้านงาน
6.68 หมายที่ 26 อันดับที่
นี่ไหม
4 ปลาเล็กกาฬสินธุ์
เก็บเร็วแท้
น้ำหนัก 6.67 หมายที่ 25
นู่น
สุดแล้วหมุนเข้ามาเลย มีไหม
นี่
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี ถลาน้ำเข้ามาแล้วนี่
สำหรับเวลาการตัดสิน
ไหนอะ
รางวัลปลาใหญ่นะครับ
หมุนมาเรื่อยเลย
โหอยู่ไกลเหมือนกันเนาะ
เวลา 17 นาฬิกา จะทำการ ตัดสินนะครับผม
เฮ้ย
ไหนวะ
เฮ้ย
ปลาต้องขึ้นจากน้ำก่อน
เฮ้ย
17 นาฬิกานะครับผม
โอ้ยมีปลา
ฮะ
มีปลามีปลา
จะมีสิทธิ์
เออมีปลาอยู่แต่เป็นน่าจะตัวเท่า
รับรางวัลครับ
เฮ้ยหลุดแล้วมั้ง
ไหนหมุนมาดิ เออเอามุดโอ้หามึง
มดกัด
นี่ครับโอ้โหแต้มที่2ของพี่ลีครับผม
มันน่าจะตัวเท่านิ้วตีนนี่แหละ
โอ้ย ปลานิลครับผมยกขึ้นมาเลยหมุนหมุนหมุนเยอะ
หมุนแล้ว
หมุนสุดแล้วยกขึ้นมา
หมุนแล้ว จับมันไหมจับไหม
ไม่ยก
จับไหม
จับอย่างนั้นแหละเร็วขึ้นมาโอ้โห แต้ม2ครับวันนี้กินทั้งวันครับปลานิลครับผม กินทั้งวันครับปลานิล
กินอยู่นั่นแหละไม่ได้เอากลับบ้านด้วยนะ
ไอ้เราต้องผีเลยเราผีเลย
นะครับ ขอบคุณนะครับ ตึกเลย ลึก
ไอ้มันไง
อืม มันกี่คน
โอ้ปลาบึก โอ้ตายแล้ว เอาครับผมโอ้ ได้ปล่อยถ้างั้น
ร้อยหนึ่งนี่หรอไง
เฮ้ยเพื่อนหายอยู่บอก
ไอ้ไปเดี๋ยวเพิ่ม ร้อยหนึ่ง ฮะ ยังไง เฮ้ยไปบอกเพิ่นมาไปไอ้ร้อยหนึ่งอยู่ดิ
เอาครับปลาบึก
อย่าเพิ่มไปอย่าเพิ่มไป
ตัวสุดท้ายได้100
เอาร้อยไปเอาร้อยก็ได้
โอ้ได้ปลาบึกซะงั้น
อาสู้
เรียกใครมา
เต็งเต็ง
โอ้โห ช่วงเย็นครับผม มาตีทุ่น นะครับผม ได้ปลาบึกนะครับเดี๋ยวจะได้เอาไปแลกรางวัลได้100นะครับผมเดี๋ยว เรียกหาก่อน